คีล่าสัตว์ พูดเล่น คัน Akira ครับ รุ่น Big Bang อ่านกลับหัวนะครับ เป็นคัน 7 ฟุต 6 2 ท่อน SP นี่คาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นสปินนะฮะ คันยาวอยู่ที่ 7 ฟุต 6 2 ท่อน ลายอยู่ที่ 15-30 ปอนด์ รัวอยู่ที่ 5/8 ถึง 2 ออน ก็ประมาณ เท่าไหร่ดีอ่ะ คุณไม้
น่าจะ10น่าจะเกือบ20 กรัม
น่าจะเกือบ 20 กรัมนะฮะ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาพูดหลังคลิปเลยว่าอยู่ร้านข้ามขอบ เดี๋ยวนะ อึดอัด ขอถอดแมสก่อน อ่ะ เป็นคัน2ท่อนนะครับ ดูรูปทรงซอง นี่ ปึ๊บ ตัวนี้เป็นท่อนโคนแน่นอน ซองนี้นะครับ ท่อนโคน ซองก็มีความยาวใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาแกะท่อนโคนกันก่อน หาย พูดเล่น อยู่ในนี้แหละ
คุณรีวิวครับคุณ
โอ้โห ดูท่อนโคน เบามาก บอกเลยว่าเบามากเฮียลองจับ
อัน นี้เท่าไหร่ไหม
เฮียลองจับ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยเออแม่งเบาจริงเว้ย
เบา เบาจริงๆ
สวยด้วยเว้ย
และคันสวย
ไหนคุณล
คันเป็นลาย X Cross และดูตัว
องต่อดูสิ
Forgive Forgive Receipt สวยมาก คัน Akira ครับ ดูครับ Receipt Akira เห็นไหมเห็นไหม บังหน้าก่อน Akira เนื้อ blank ตัวนี้เป็น X Cross ลาย X เลยครับ X Cross ครับ สวย EVA แน่นๆ แข็งๆ เลยครับ ตูดคันเป็นไง ตูดคันอย่างนี้ นะฮะ โอ้ทำไม X Cross เหมือนลายอันนี้เลยโซเดียสอะ แต่ตรงนี้สวยมากงานดีมาก อ่ะ เรามาดูท่อนปลาย ลายเวท 15-30 ปลายจะเป็นยังไง ทำไมเราไม่เคยเห็นเลยอะ เก็บไว้นานแน่เลย โอ้ เนื้อแบงค์สวยมาก X Cross ด้วย
ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
อาคีล่าสัตว์ อาคี
อ๋ออีละ
ล่าสัตว์
ข้าแช่ข้าน
อ่ะ ใช่ใช่ไกด์ฟูจิด้วย นี่น่าจะมีพันต้นๆแน่เลย
3,000
เห็นไหมครับ ฟูจิ เป็น sic ring นะครับ ไกด์ Fuji sic ring ไกด์ทรง sic ring ไม่ใช่ ตรงนี้ sic ring นะฮะ ดูครับ รูปทรง เนื้อ blank สวยมาก ตรงนี้เขียนว่าอะไร Big Bang จากบริษัทอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราดูนี้ให้ Snapper Media ครับ Snapper Media ครับ คัน Akira กับหัวไหมคุณไม้
นี่ครับ
ตรงนี้ Sic Ring Fuji K Guide นี่เป็นป้ายอย่างนี้เลยนะฮะ เอ็กคอร์ทั้งคันเลย จับปุ๊บเป็น texture ลายเนื้อ blank เลยนะฮะ จากโคนถึงปลาย ไกด์ทั้งหมดมีอยู่ อันนี้ท่อนที่2นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 งงว่ะ 3 4 5 6 7 8 8 นะฮะ เนื้อแบงค์ คุณไหมเดินมาด้านนี้ ดูเนื้อแบงค์ ชัดไหม โอ้เนื้อแบงค์ถือว่า ใหญ่อยู่นะแต่ ไม่หนักนะฮะ ไม่หนักนะ ทุบตรงนี้ให้ดูเลย เราต้องเสียบอย่างนี้ เราต้องเสียบอย่างนี้ ใส่ให้มันตรง แน่นมาก ฮุบ 15 30 ถูกต้องนะ ดูป้ายครับ ดูป้าย 15 30 ลาย 15 30 ตัวนี้มันเหมือนคันนี่เลยคุณไม้ หมาป่าไดนามิก
อืม
ถ้าผมมีอีกอันนึงเป็นคัน Power Max ของลุงโอ
ใช่แต่นี่มันเบากว่าคัน
อันนี้เบาเบา
เบา เบามากคัน
แล้วก็ถือว่าเบาจริงแค่ถอดด้ามออกมานะ
เบา
ถอดด้ามเนี่ย จับครั้งแรกนี่รู้สึกแบบเบามาก แล้วก็ การถือเอาไปเล่นอะไรดีไหม แคสได้นะเนี่ย
คาดให้มันคันคาดครับ
แคส ป๊อปได้ไหม
เพราะ
ป๊อปที่เหยื่อไม่หนักมากได้นะ
แต่เรามาตกแปนเรามาตกสวาย
บ้านเราตกสวาย
อ่า
ดุกได้ไหม ดุกแข่งอ่ะ
นึก ได้แต่มันสั่นวันนี้
ได้แต่สั้นไปนิดนึงนะฮะ
แต่
ความยาว7ฟุต6บางคนก็จะว่าสั้นปกตินี่เขาจะเล่น8ฟุต9ฟุตนะฮะ
ครับ ใช่ ครับ
แต่ส่วนมาก9ฟุตมันจะได้ส่งเหยื่อไปได้ไกลๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่
อ่ะมาดูป้ายตรงนี้กัน7ฟุต6สปินความยาว7ฟุต6 2ท่อนนะฮะลายอยู่ที่ 15-30 นะครับ รัวเวทก็ตามที่เห็นครับลองไปคำนวณกันดูผมก็ แปลไม่ออก <laughs> เขาเรียกอะไรอะ คำนวณไม่ถูกนะฮะ แต่เนื้อแบงค์ตามเนี่ยเห็นไหม สวยมากเลยหมุนให้ดูเลยเนี่ย มันเป็นแท้หรือว่าสติกเกอร์เราก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่เท่าที่ดูแล้วก็คือ เซนส์คันนี่ ปึ๋งๆเหมือนกันนะ นี่นะ เคาะเบาๆนะฮะเคาะเบาๆนะฮะ มีสะเทือนอะ มีสะเทือนอะ ช่วยงัดให้หน่อย ขอเฮียช่วยถือกล้องได้ไหมครับ
ไปงัด ถ่ายที่
ถ่ายคันอย่างเดียว
ถ่ายคันนะครับ
คุณไม้หน้าเป็นสิวอย่าถ่ายครับเฮีย
ครับโอเค
ไป โอ้ย action สวยมาก 15-30 weight 15-30 action สวยมาก อันนี้ปลายไวนะใช่ไหม
ไปไว
ปลายไวแต่
ถ่ายตรงคัน
คันมี power lift อยู่ตรงนั้นเต็มๆเลยนะ
นี่ครับ
นี่ครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
เต็มๆใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ปลายอ่อน ปลายนี่เอาไว้ส่งเหยื่อ
นี่ผม
ดีดเหยื่อ
ถ่ายหนังตลอดคุณไม่ต้องห่วง
โหเฮียผมเจ็บนิ้วมากเลย <laughs> เจ็บนิ้วมาก
แล้วปลาแม่งจะทนไหวเหรอ
คือ 15-30 ในเวทนี้ผมว่าถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะ มีซองให้ด้ามต่อโคน 2 ท่อนต่อโคนนะฮะ
ขออีกครั้งราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวราคาท้ายคลิปเฮียรอลุ้นดีกว่าเหมือนหวยออกอ่ะ
เหรอ ผมก็จะสนใจมั่งแล้วเนี่ย
ตัวนี้สวยนะ
เฮียแม่งทน
7 ฟุต 6 แล้วก็
ไม่แข็งดีวะ
ฟูจิเนี่ย ไกด์ฟูจินะ นี่ฟูจิ ตัวนี้ก็ฟูจิ ฟูจิ ฟูจิ จนไปถึง ปลายไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ด้วย ปลายเป็นฟูจิด้วย
อะไรมันจะคุ้มขนาดนั้นวะ
ฟูจิทุกไกด์เลยนะฮะ เนี่ยลองถือดิอ่ะ เนี่ยลองถือดิอ่ะ ลองยกขึ้นเปล่าๆอ่ะ ตึงไหม
ตึง
ตึง action สวยด้วย อันนี้ลองให้ลูกค้าประจำของทางร้านนะฮะ
สบายมากสบายมาก
ลองถือนะฮะ นี่นะฮะ
โอ้โห
ตึงสั่นสั่นมีสั่น
โอ้ไม่สั่นจริงเว้ย
มีสั่นครับ มีสั่นนะ เอาจริงๆเลย นะ มาบอกราคากันดีกว่า
สบายมากสบายมากสบายมากขาดฟ้า
กับเวท 15-30 Akira รุ่น Big Bang
15-30
15-30 เอาไปเล่นสวายสนุกครับ ตัวนี้นะสวายดุกได้หมดเลย
ได้หมดนะ
คือปกติใครไม่ชอบยาวนะ 7 ฟุต 6 นี่ถือว่ากลางๆนะ
ได้อยู่ไม่เกะกะไม่เกะกะ
6ฟุต 6 ฟุตก็สั้นไป 7 ฟุตก็ยังไม่ถึงความยาวที่ใช่ ถ้าจะเล่นพวกดุกสวาย แต่สวายเนี่ย เหยื่อมันหนักอยู่ละ เวลาเราตีเราตีพุ่งอยู่ละ
ตีได้
แต่ปลาดุกเนี่ยบางทีเราก็ บางคนใช้อบไก่ขนมปังอะไรเงี้ย ถามว่าโอเคไหมโอเค ถ้าบ่อแข่งบ่อเล็กนะ ได้ ถือว่าโอเคเลย เหนียวบอกเลยเหนียว power list ดี ปลายดีดดี เนื้อแบงค์เอ็กคอร์สไกด์ Fuji sic ring อีกต่างหาก ราคาเท่าไหร่ดี
1,500ครับ
1,500 บาท แม่เจ้า ค่าส่งเท่าไหร่ 180 บาท
เออ 180ใช่
180 ค่าส่ง 180 กับคัน 1,500 บาท แม่ถูกกว่าคันของเราที่ซื้อมาใหม่ด้วย คันนี้สวยกว่าด้วย ดูดิ ตัวเนี้ยสวยมาก คันตอนนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะสมัยก่อนนี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่
ใช่แล้ว จับไม่ลง
<laughs> จับไม่ลงอ่ะ ยังต่ำก็ 5-6 พันแล้ว
แน่นอน
นะครับ อ้อสวย มาดูโลโก้ชัดๆคุณไหม
แค่ตรงนี้ก็จะกินขาดแล้วเนี่ย
ใช่
มันพิถีพิถันมากนะทุกที่
ใช่ งานสวยนะ งานถือว่าสวยเลย นี่ราคา ย้ำอีกครั้งนะครับ ราคา 1,500 บาท โอ้โห แน่นไม่แน่น ฟังเสียง
ใส่โคนด้วย
นี่ เดี๋ยวใส่อีกรอบ ใส่รอบตรงๆ 1,500 บาท ค่าจะส่ง 180 บาท ไม่เอาละ 200 เพราะว่าเราต่อโคนได้ ใส่ท่อได้ง่ายๆเลย ตัวนี้ต้องท่อประมาณ 2 นิ้วนะ ตรงนี้นะ
2 นิ้วครึ่งครับ
2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งนะฮะ
2 นิ้วครึ่ง
ความกว้างของท่อต้องกว้างประมาณนี้นะ ให้มันได้ตัวนะฮะ ไม่ใช่ใส่จนรัดแน่นนะฮะ มันจะทำให้ไกด์แตกคันหักได้นะ 1,500 บวก 200 ก็ 1,700 นะ ถอดให้ดูอีกครั้งนะ โอ้โห สาวๆ ฟิตเปรี้ย <laughs>
แล้วแต่มันคุ้มจริง
เอาละ ฮะ
คุ้ม
คุ้มนะ ถือว่าเบาเบาจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ย อ้าวดูเนื้อแบงค์ตัวนี้ กับเนื้อแบงค์ตรงนี้ คุ้มนะ ถ้าเทียบกับเนื้อแบงค์ปริมาณขนาดนี้นะ ผมถือว่าโอเคเลย ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงครับ เป็นคันพกง่ายด้วย
คุณคิดภาพดิไกด์ฟูจิเท่าไหร่เข้าไปแล้วนะ
ถ้ามีนี่เอาไป cast อินซีได้เลยนะตัวเนี้ย
ไกด์ฟูจิเท่าไหร่แล้วนะ
ไปแล้วครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลา กับคัน Akira ไกด์ฟูจิหมดเลย นะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม บาย